มื้อนี้ยายหนูจะพาทำการหมกปลาซิวนะคะทุกคน หมกปลาซิวลงโต่งจ้า ลงโต่งหลายก็เลยได้เอามาหมกนี่ล่ะ หมกเพื่อแจกพี่แจกน้อง หมกเพื่อกิน หมกเพื่อเอาไว้ได้โดนประมาณนี้แหมจ้า เอาใส่ตู้เย็นไว้ได้คันกินบ่เบิด นี่ล่ะจ้า วิธีการหมกเฮ็ดคือยายหนูได้เลย เฮ็ดตามได้เลย แนวคัดนี่ก็จะเอาเป็นไม้จิ้มฟันนะจ้า ส่วนเครื่องปรุงหรือว่าส่วนผสมก็สิมีบักพริก น้ำปูน้ำปลาเฮา ปลาร้าเฮานี่ล่ะพี่น้อง ผงชูรส ตะข่า ตะไคร้ ถ้าผู้ใดมีผักอีตู่แมงลักเฮานี่ก็ใส่ มันสิได้หอมๆ เนาะจ้ะ มักรสชาติใดก็ปรุงเอาเลย นี่ล่ะจ้ะ ยายหนูก็พาหมก เฮ็ดตามได้เลยเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดเฮ็ดบ่เป็น ช่วงนี้ฝนตกหลายเนาะพี่น้อง ปลาก็สิหลายจักหน่อย ปลาลงโต่ง ก็ได้เอามาเฮ็ดจั่งซี้ล่ะจ้ะ เอามาเฮ็ดไว้กินโดนๆ ใส่ตู้เย็นไว้ ยามนั้นก็เอามาตั้งไฟใหม่ เสร็จแล้วเอาไปตั้งไฟก่อนเด้อพี่น้อง